เรื่องราวของแมรี่หนูน้อยวัยเจ็ดขวบนะครับ เธอเป็นเด็กอัจฉริยะที่สามารถแก้สมการของระดับมหาวิทยาลัยได้ และเธอก็โตมากับแฟรงค์น้าชายที่หวังจะเลี้ยงเธอเติบโตมาเป็นเด็กธรรมดาทั่วไป ตามเจตนารมณ์ของพี่สาว แต่ว่ายายของเธอเนี่ยกลับคิดต่างออกไปครับ เธออยากจะเลี้ยงหลานให้สมกับเป็นเด็กอัจฉริยะ เรื่องนี้ก็เลยต้องไปตัดสินกันในศาล สุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นผู้ดูแลเด็กอัจฉริยะคนนี้ ระหว่างน้าชายช่างซ่อมเรือ กับยายผู้ร่ำรวยนะครับ ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Gifted อัจฉริยะสุดดวงใจ หนังได้เริ่มมาที่บ้านของแฟรงค์นะครับพระเอกของเรื่องนี้ที่กำลังพยายามเรียกแมรี่หลานสาวคนเก่งให้ออกมาจากห้อง แล้วสักพักหนึ่งนะครับแมรี่เด็กน้อยวัยเจ็ดขวบ ก็เดินหงุดหงิดออกมาจากห้องเลยครับแล้วก็มานั่งกินข้าวเช้าแมรี่เนี่ยก็ได้บ่นกับแฟรงค์นะครับว่าเธอไม่อยากจะไปโรงเรียน สอนเธอที่บ้านก็ได้ แต่แฟรงค์เนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาสอนทุกอย่างให้แมรี่รู้หมดแล้ว ต่อไปแมรี่ต้องไปเรียนรู้ที่โรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไปซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยแมรี่ต่างจากเด็กคนอื่นครับ เธอเป็นเด็กอัจฉริยะที่เก่งด้านคณิตศาสตร์ เกินวัยของตัวเองไปมาก และหลังจากที่แมรี่ขึ้นรถไปโรงเรียนนะครับ โรเบอร์ต้าเพื่อนสนิทที่อยู่ข้างบ้าน เขานั้นก็รีบมาหาแฟรงค์ทันที และก็บอกให้แฟรงค์เนี่ยรีบพาแมรี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่แฟรงค์ก็ยืนยันนะครับว่าแมรี่ควรต้องไปเจอโลกบ้าง เข้าสังคมบ้าง และก็มีเพื่อนเหมือนเด็กทั่วไป และที่โรงเรียนแมรี่เนี่ยครูบอนนี่ก็กำลังถามโจทย์เด็กๆนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่สองบวกสองได้เท่าไหร่ เด็กๆเนี่ยก็ต่างพากันยกมือตอบ แต่พอคุณครูถามนะครับว่าและสามบวกสามล่ะมันได้เท่าไหร่ แมรี่เนี่ยก็หมดความอดทนทันทีครับ แล้วเธอเนี่ยก็บ่นออกมานะครับว่าเอาจริงดิสามบวกสามเนี่ยนะนี่มันโรงเรียนแบบไหนกันเนี่ยครูบอนนี่เนี่ยก็เลยสอนแมรี่ไปนะครับว่าก่อนจะพูดอะไรต้องได้รับอนุญาตก่อน แต่ว่าแมรี่เนี่ยก็ไม่สนใจครับ แล้วก็บอกครูบอนนี่ไปนะครับว่าใครก็รู้ว่าสามบวกสามมันเท่ากับหก ครูบอนนี่เนี่ยก็เลยให้แมรี่ยืนขึ้นครับ แล้วก็ถามโจทย์เลขที่ยากขึ้นไปเรื่อยๆ แมรี่เนี่ยก็ตอบได้ทุกข้อ ครูบอนนี่เนี่ยก็เริ่มแปลกใจมากขึ้นครับ และก็อยากจะรู้อะไรบางอย่าง ก็เลยถามโจทย์ที่คิดว่าเด็กเจ็ดขวบไม่น่าจะตอบได้ โดยครูบอนนี่ก็ถามไปนะครับว่า ห้าสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสามสิบห้า มันได้เท่าไหร่จ๊ะ แมรี่เนี่ยก็ทำท่าทางคิ้วขมวดอยู่นานครับ จนครูบอนนี่เนี่ยคิดว่าแมรี่คงตอบไม่ได้ แต่ว่าพอครูบอนนี่เดินหันหลังไป แมรี่กลับตอบขึ้นมานะครับว่า ห้าสิบเจ็ดคูณหนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า และรากที่สองก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ครูบอนนี่เนี่ยก็เลยรีบเอาเครื่องคิดเลขมาจิ้มดูเลยครับ และสรุปว่าผลที่แมรี่ตอบมาเนี่ยมันถูกเป๊ะ คุณครูเนี่ยก็เลยมั่นใจทันทีนะครับว่าแมรี่ต้องเป็นเด็กอัจฉริยะอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากช่วงพักครูใหญ่ก็เข้ามาที่ห้องเรียนของแมรี่ แล้วแมรี่เนี่ยก็ยกมือถามครูบอนนี่นะครับว่าเธอเป็นเจ้านายใช่ไหม แล้วแมรี่เนี่ยก็ตะคอกใส่ครูใหญ่ไปนะครับว่ายกหูหาลุงแฟรงค์และก็บอกให้เขาพาหนูออกไปจากที่นี่ครูใหญ่เนี่ยก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับเมื่อเจอท่าทางแก่แดดของแมรี่ และในระหว่างที่แฟรงค์มารับแมรี่ที่โรงเรียนนะครับเพื่อนของครูบอนนี่ก็บอกนะครับว่าเธอนั้นเคยเจอแฟรงค์ที่ร้านเฟิร์สทุกคืนวันศุกร์เขาเป็นคนที่หล่อเงียบขรึม ครูบอนนี่ก็เลยวิ่งตามแฟรงค์ไปครับเพื่อจะบอกนะครับว่า แมรี่มีความสามารถพิเศษ และอาจจะเป็นเด็กอัจฉริยะ แต่ว่าแฟรงค์เนี่ยก็รีบปฏิเสธไปนะครับว่าไม่ใช่หรอกครับ แมรี่มีแค่เทคนิคคิดเลขแบบพิเศษเท่านั้น และเขาก็เป็นคนสอนให้เอง ซึ่งพอกลับจากโรงเรียนนะครับ แฟรงก์ก็ได้พาแมรี่ไปที่ริมหาด แล้วก็พยายามสอนแมรี่นะครับว่าการตะคอกใส่ครูใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง และไม่มีเด็กป หนึ่ง คนไหนเคยทำ แมรี่นั้นก็ขอโทษแฟรงค์นะครับ แล้วเธอเนี่ยก็รับปากนะครับว่าจะไม่ทำอีก และแฟรงค์นั้นก็พาหลานไปนั่งเรือเล่น พร้อมกับแมวตาเดียวตัวโปรด แมรี่ก็ถามแฟรงค์นะครับว่าลุงคิดว่าแม่อยากให้หนูไปโรงเรียนหรือเปล่า แฟรงค์เนี่ยก็ตอบกลับมาทันทีนะครับว่าลุงไม่รู้ แต่แม่อยากให้หนูมีเพื่อน และก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น แล้วจากนั้นในวันต่อมานะครับ คุณครูนั้นก็ให้นักเรียนพาสัตว์เลี้ยงมาแนะนำตัว แมรี่เนี่ยก็พาเจ้าเฟรดไปที่โรงเรียนด้วย แมรี่ได้บอกนะครับว่าเฟรดนั้นเป็นแมวตาเดียว เธอเจอในถังขยะ เฟรดนั้นเป็นแมวที่ฉลาดมาก และไม่มีใครเข้าใจมันเลย เมื่อคุณครูได้ยินที่แมรี่พูดนะครับก็เริ่มเข้าใจบางอย่างและพอถึงชั่วโมงสอบเลขนะครับ คุณครูก็แจกข้อสอบให้กับนักเรียนทุกคน แล้วมันก็เป็นไปตามคาดนะครับ แมรี่นั้นทำเสร็จในเวลาอันรวดเร็ว คุณครูก็เลยเอากระดาษอีกแผ่นให้กับแมรี่ แล้วก็บอกให้แมรี่ลองทำข้อสอบอีกแผ่นดูนะ แมรี่เมื่อเห็นข้อสอบเนี่ยก็ถึงกับยิ้มครับ แล้วก็เริ่มทำต่อ และครูบอนนี่ก็แอบสังเกตแมรี่อยู่ห่างๆ และสักพักใหญ่แมรี่ก็บอกคุณครูนะครับว่าทำข้อสอบเสร็จแล้ว ก่อนที่แมรี่จะยิ้มนิดๆให้กับคุณครู คุณครูนั้นก็ยิ้มตอบแมรี่เหมือนว่ารู้กันนะครับ และดูเหมือนว่าความสัมพันธ์คุณครูกับนักเรียนมันจะเริ่มไปได้สวยแล้วในตอนนี้ โดยคุณครูบอนนี่เนี่ยก็ยังสงสัยนะครับเรื่องความอัจฉริยะของแมรี่ ก็เลยไปค้นหาข้อมูล แล้วก็ได้รู้นะครับว่าแม่ของแมรี่ก็คือไดแอนแอดเลอร์นักคณิตศาสตร์ชื่อดัง ที่แก้สมการนาเวียสโตกได้สำเร็จ แต่ว่าก็ต้องจบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตาย ส่วนแฟรงค์นั้นก็คือลุงของแมรี่ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครูบอนนี่ก็ได้ไปหาแฟรงค์ที่ร้านเหล้านะครับที่เพื่อนนั้นเคยบอก และก็ขอให้แฟรงค์เนี่ยเล่าเรื่องแมรี่ให้เธอฟังด้วย แฟรงค์ก็เลยเล่านะครับว่าคืนนั้นผมกำลังจะไปเดทน้องสาวก็โผล่มาพร้อมแมรี่ แล้วก็บอกว่าอยากคุยกับผม แต่ตัวผมก็ห่วงจะไปหาแฟนที่นัดไว้ และพอกลับมาก็เห็นแมรี่อยู่บนโซฟา ส่วนน้องสาวของเขาก็นอนตายอยู่ในห้องน้ำ คุณครูนั้นก็เลยถามถึงพ่อแมรี่นะครับ แฟรงก์ก็เลยบอกไปนะครับว่าน้องสาวไม่เก่งเรื่องการดูคน และคบกับพ่อแมรี่เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น แล้วก็เลิกกัน ส่วนพ่อของแฟรงก์ก็ตายตั้งแต่แฟรงก์ยังเด็ก และแม่ก็โกรธน้องสาวมากที่ตั้งท้อง เพราะทำให้แผนที่แม่วางไว้ผิดพลาด เนื่องจากแม่เป็นคนที่เข้มงวดมาก คุณครูบอนนี่ไม่ได้ฟังดังนั้นนะครับ เธอก็เลยสรุปได้นะครับว่าแมรี่เป็นเด็กอัจฉริยะแน่นอนจากนั้นในเช้าวันต่อมานะครับเพื่อนนักเรียนในห้องของแมรี่ก็โดนเพื่อนรุ่นพี่แกล้งบนรถโรงเรียนจนทำให้สิ่งประดิษฐ์ที่ทำมาพังเสียหายแถมยังหัวเราะชอบใจอีกต่างหากแมรี่เมื่อเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เลยโกรธมากครับก็เลยคว้าหนังสือเล่มหนาทุบไปที่หน้าเด็กคนนั้นอย่างแรงแฟรงก์ก็เลยถูกเรียกไปพบที่ห้องครูใหญ่ครูใหญ่นั้นก็เลยถือโอกาสคุยกับแฟรงก์เลยครับเรื่องที่แมรี่เป็นเด็กอัจฉริยะและก็เสนอทุนการศึกษาแบบเต็มจำนวนที่โรงเรียนโอ๊กอะคาเดมี่ให้ด้วยซึ่งมันก็เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กอัจฉริยะแต่ว่าแฟรงก์เนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะไม่อยากจะให้แมรี่ต้องตกอยู่ในชะตากรรมแบบเดียวกับไดแอนแม่ของแมรี่นั่นเอง ซึ่งในเย็นวันนั้นนะครับแม่ของแฟรงก์ก็มาหาที่บ้าน แล้วก็เอา MacBook รุ่นล่าสุดมาให้กับแมรี่เป็นของขวัญ พร้อมกับหนังสือการเปลี่ยนแปลงของพีชคณิตศาสตร์ขั้นสูง เพื่อเอาใจแมรี่นะครับแต่ว่าแมรี่เนี่ยก็บอกนะครับว่าเล่มนั้นเนี่ยเธออ่านไปแล้วแฟรงก์เนี่ยก็ได้บอกให้แมรี่ขอบคุณคุณยายที่เอาของมาฝาก ยายนั้นก็เลยบอกนะครับว่าจะเรียกยายหรือว่าเอเวอรีนก็ได้นะจ๊ะซึ่งเมื่อแฟรงก์ได้ยินเนี่ยก็รู้ทันทีนะครับว่าแม่ของเขากำลังคิดทำอะไรอยู่ แล้วแฟรงก์ก็พยายามจะกันยายให้ห่างจากแมรี่ด้วยการบอกให้แมรี่เนี่ยบอกลาคุณยาย เพราะว่ามีการบ้านต้องทำซึ่งหลังจากนั้นเอเวอรีนก็บ่นแฟรงค์นะครับที่เอาแมวมาเลี้ยงเพราะเธอเนี่ยแพ้ขนแมวแต่แฟรงก์ก็บอกนะครับว่ามันเป็นแมวของแมรี่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อแม่กลับไปแล้วนะครับแฟรงก์ก็เริ่มกังวลมากขึ้นกับเรื่องที่กำลังจะเกิดเพราะเขานั้นรู้นะครับว่าแม่กำลังจะเอาตัวแมรี่ไปจากเขาอย่างแน่นอนแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงโดยในวันต่อมาเนี่ยแม่ก็มาหาแฟรงก์อีกครั้งและก็เจรจาเพื่อรับตัวแมรี่ไปดูแลแต่แฟรงก์เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับแม่ก็เลยบอกแฟรงก์นะครับว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงแมรี่หรอกให้แมรี่มีอนาคตที่ดีสมกับศักยภาพของเธอดีกว่าทั้งคู่เนี่ยก็เลยเถียงกันอยู่นานครับและแฟรงก์ก็พยายามบอกเรื่องผิดพลาดที่แม่นั้นเคยทำไว้กับน้องสาวและแม่เนี่ยก็กดดันเธอมากให้อยู่กับวิชาการและสภาพแวดล้อมที่เคร่งเครียดจนเธอเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยต้องฆ่าตัวตายแต่แม่เนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ครับแล้วเธอเนี่ยก็ขู่แฟรงค์ให้เตรียมทนายไว้ได้เลยเมื่อแฟรงค์กลับมาที่บ้านนะครับก็เห็นแมรี่เนี่ยเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการแก้โจทย์คณิตศาสตร์จนไม่สนใจสิ่งรอบตัวแฟรงค์นั้นก็เลยชวนปนบังคับนะครับให้แมรี่ออกไปข้างนอกเพื่อเรียนรู้สิ่งแวดล้อมและก็สอนเรื่องการใช้ชีวิตกับแมรี่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของแฟรงค์ก็ได้ฟ้องศาลจริงๆครับเพื่อจะขอดูแลแมรี่ทนายฝั่งแม่แฟรงค์เนี่ยก็แจ้งต่อศาลไปว่าไดแอนเป็นลูกสาวของเอเวอรี่และไดแอนก็มีอาการป่วยทางจิตและก็ฆ่าตัวตายแฟรงค์ก็เลยพาตัวแมรี่ไปเลี้ยงแบบผิดกฎหมายและพาแมรี่ไปอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีก็เลยขอร้องเรียนต่อศาลให้สั่งให้เอเวอรี่ซึ่งเป็นคุณยายแท้ๆได้สิทธิ์ดูแลแมรี่แทนแต่ว่าด้านทนายของแฟรงค์เนี่ยก็แก้ต่างไปนะครับว่าแฟรงค์รับแมรี่มาเลี้ยงตั้งแต่เป็นทารกเพราะเป็นความต้องการของไดแอนและเขาก็เลี้ยงดูได้อย่างดีส่วนปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมคงไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคตเด็กทุกคนซึ่งต่อมาในคืนนั้นเนี่ยแฟรงก์ก็ได้ไปพบกับครูบอนนี่ที่ร้านเหล้าครับคุณครูเนี่ยก็ขอโทษแฟรงค์ที่เป็นต้นเหตุทำให้แม่ของแฟรงค์ต้องฟ้องร้องเพราะว่าคุณครูใหญ่เป็นคนบอกแม่ของแฟรงค์ครับว่าแมรี่เป็นเด็กอัจฉริยะทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันหลายเรื่องนะครับจนเริ่มสนิทกันมากขึ้นคุณครูบอนนี่ก็เลยบอกแฟรงค์ไปนะครับว่าจะปล่อยให้เกิดความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียนแบบนี้ไม่ได้แฟรงค์เนี่ยก็ยืนยันไปเหมือนกันนะครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็เผลอไปโบ๊ะบ๊ะกันจนได้ครับโดยแฟรงค์เนี่ยก็ได้พาคุณครูมาที่บ้านเพราะว่าแมรี่ไปค้างที่บ้านของโรเบอร์ต้าทุกคืนวันศุกร์จากนั้นในเช้าวันต่อมาครับแมรี่เนี่ยก็กลับมาที่บ้านของแฟรงค์และก็ได้เจอคุณครูเดินออกมาจากห้องแมรี่เนี่ยก็ยิ้มทักทายคุณครูนะครับว่าอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูเนี่ยก็ตกใจทำตัวไม่ถูกก็เลยต้องรีบชิ่งกลับอย่างด่วนส่วนแฟรงค์เนี่ยก็ได้ออกมาส่งคุณครูนะครับและก็ได้ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วแฟรงค์ก็ไปต่อว่าแมรี่ที่ผิดกฎที่ตกลงกันไว้ว่าคืนวันศุกร์และวันเสาร์แมรี่ต้องอยู่กับโรเบอร์ต้าเพื่อเป็นการให้เวลาส่วนตัวกับแฟรงค์บ้างแต่ว่าพอเขาได้สตินะครับเขาก็ได้เข้าไปขอโทษหลานแมรี่เนี่ยก็น้อยใจนะครับก็เลยถามแฟรงค์ไปนะครับว่า ลุงไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อหนูหรอแฟรงค์เนี่ยก็บอกแมรี่กลับไปนะครับว่าบางทีเราก็พูดในสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจเหมือนกับที่หนูไล่ลุงไปตายเพราะไม่ยอมซื้อเปียโนให้ไงล่ะแล้วจากนั้นเนี่ยลุงกับหลานก็ปรับความเข้าใจกันได้ครับต่อมาเนี่ยแม่ของแฟรงก์ก็มารับแมรี่นะครับเพื่อจะไปเที่ยวที่บ้านตามคำสั่งของศาลแฟรงก์นั้นก็เลยขัดไม่ได้แมรี่เนี่ยก็ได้เห็นรูปของไดแอนตอนสาวๆและแม่ของแฟรงก์ก็เลยเล่าเรื่องราวของไดแอนให้กับแมรี่ฟังครับแล้วเธอก็พาแมรี่ไปดูรูปของอัจฉริยะที่แก้สมการคณิตศาสตร์ต่างๆแล้วก็บอกแมรี่นะครับว่าแม่ของแมรี่ก็เคยเกือบจะแก้สมการนาเวียสโตกได้แล้วนะแต่ว่าเสียชีวิตซะก่อนแมรี่ก็เลยพูดขึ้นมานะครับว่าสักวันอาจจะมีรูปหนูติดอยู่บนนั้นก็ได้แม่ของแฟรงค์เนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบกดดันแมรี่ทันทีว่าถ้าตั้งใจหลานต้องทำได้สำเร็จแน่นอนแต่จะต้องให้ยายช่วยเหลือและก็เชื่อฟังยายนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ของแฟรงก์ก็พาแมรี่ไปทดสอบครับด้วยการแก้โจทย์ที่ด็อกเตอร์นั้นเขียนไว้แมรี่เนี่ยก็ยืนดูอยู่นานแล้วก็ไม่ตอบอะไรครับสุดท้ายเนี่ยแม่ของแฟรงก์ก็เลยลากแมรี่เดินออกมาด้วยความที่อารมณ์เสียและก็บ่นนะครับว่าด็อกเตอร์ให้โจทย์ยากเกินไปหรือเปล่าเหมือนอยากจะแกล้งกันมากกว่าแต่ว่าแมรี่เนี่ยก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์มันผิดเขาลืมใส่เครื่องหมายลบไว้ตรงเลขชี้กำลังโรงเรียนนี้อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ยายคิดก็ได้นะซึ่งเมื่อแม่ของแฟรงค์ได้ยินดังนั้นนะครับเธอก็เลยรีบพาแมรี่กลับไปที่ห้องอีกครั้งและก็แก้โจทย์ของด็อกเตอร์จนสำเร็จแล้วด็อกเตอร์กับแม่แฟรงค์เนี่ยก็สบตากันครับเหมือนว่ามีแผนการบางอย่างจากนั้นสองวันต่อมาครับแม่ของแฟรงค์ก็พาแมรี่กลับมาส่งที่บ้านแมรี่ก็บอกแฟรงค์นะครับว่าเธอนั้นชอบยายนะเพราะหน้าเหมือนแม่และก็มีเปียโนด้วยแต่ไม่อยากจะอยู่กับยายหรอกเพราะว่าเธอชอบบงการแฟรงค์ก็เลยบอกนะครับว่าลุงรู้ไม่ต้องห่วงหนูจะไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแล้วต่อมาเมื่อถึงวันขึ้นศาลนะครับแม่ของแฟรงค์ก็ได้พาตัวพ่อของแมรี่มาขึ้นศาลด้วยเพื่อจะให้แจ้งกับศาลนะครับว่าสมัครใจจะให้แม่ของแฟรงค์เป็นคนดูแลแมรี่แทนแต่ทนายของแฟรงค์เนี่ยก็แก้ต่างไปนะครับเรื่องที่พ่อของแมรี่ไม่เคยสนใจแล้วก็ไม่เคยดูแลแมรี่มาตั้งแต่เกิดทั้งทั้งที่อยู่เมืองเดียวกันแท้ๆยังไม่เคยมาเจอลูกเลยสักครั้งก็เลยไม่มีสิทธิ์ในการดูแลลูกตั้งแต่แรกแล้วแม่ของแฟรงค์เนี่ยก็ไม่อยากจะยอมแพ้ครับก็เลยบอกแฟรงค์ไปนะครับว่าเธอจะหาทางเอาตัวแมรี่ไปเลี้ยงดูให้ได้และหลังจากกลับมาจากศาลนะครับแมรี่เนี่ยก็รู้นะครับว่าพ่อแท้ๆเนี่ยไม่เคยสนใจตัวเองเลยก็เลยเสียใจมากแฟรงก์ก็เลยพาแมรี่แล้วก็โรเบอร์ต้าไปที่โรงพยาบาลครับแล้วก็เฝ้าดูครอบครัวที่กำลังรอคอยชีวิตใหม่ที่หน้าห้องคลอดทั้งสามคนได้นั่งรอจนแมรี่หลับและพ่อของเด็กที่เกิดใหม่ก็เดินมาบอกครอบครัวที่รออยู่ด้านนอกนะครับว่าเป็นเด็กผู้ชายทุกคนนั้นก็ต่างพากันกอดแสดงความดีใจอย่างมากแฟรงก์ก็เลยบอกแมรี่ไปนะครับว่าครอบครัวเราเนี่ยเป็นแบบนี้นะตอนที่หนูคลอดแมรี่เนี่ยก็ยิ้มครับและก็ถามนะครับว่าใครเป็นคนออกมาบอกทุกคนคะแฟรงก์ก็ตอบนะครับว่าลุงเองแล้วแมรี่เนี่ยก็ขอให้แฟรงก์รอดูการคลอดของอีกครอบครัวหนึ่งและก็เข้าไปแสดงความยินดีกับครอบครัวนั้นด้วยจากนั้นการขึ้นศาลครั้งที่สองแม่ของแฟรงก์เนี่ยก็เล่นงานแฟรงก์ครับเรื่องที่ชีวิตของเขานั้นล้มเหลวและก็ไม่เหมาะจะเลี้ยงดูแมรี่ทนายฝั่งของแฟรงก์เนี่ยก็เลยแก้ต่างไปนะครับด้วยการซักถามแม่ของแฟรงค์ว่าเคยปล่อยให้ไดแอนแม่ของแมรี่ไปงาน prom หรือว่าได้ใช้ชีวิตแบบเด็กสาวทั่วไปหรือเปล่าและเคยขัดขวางไม่ให้ไดแอนคบกับแฟนคนแรกด้วยใช่ไหม แถมยังแจ้งจับเขาด้วยในข้อหาลักพาตัวไดแอนทั้งทั้งที่ทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวเล่นสกีด้วยกันเฉยๆซึ่งไดแอนนั้นก็ถูกกีดกันจนพยายามฆ่าตัวตายมาหลายครั้งและเมื่อแม่ของแฟรงค์ได้ยินแบบนั้นนะครับเธอก็เลยโกรธมากที่ถูกต้อนจนจนมุมก็เลยสติหลุดและก็เถียงทนายกลับไปนะครับว่าที่บังคับลูกทุกอย่างก็เพื่อให้มีอนาคตที่ดีและก็เหมาะสมกับการที่เกิดมาเป็นอัจฉริยะต่างหากแต่พอศาลได้ฟังความคิดของแม่แฟรงค์ศาลนั้นก็ถึงกับกุมขมับเลยทีเดียวและต่อมาทนายฝั่งของแม่แฟรงค์เนี่ยก็แก้เกมนะครับด้วยการเล่นงานแฟรงค์เรื่องการใช้ชีวิตแบบอินดี้ที่ไม่มีความมั่นคงทั้งๆที่หลานเป็นเด็กอัจฉริยะแต่ก็ปฏิเสธทุนการศึกษาที่จะช่วยส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับหลานทนายเนี่ยได้โยงนะครับว่าแฟรงค์อยากจะแก้แค้นน้องสาวที่เด่นดังมากกว่าก็เลยพาหลานตัวเองให้มาอยู่แบบลำบากและก็เพื่อทำให้ยายเสียใจที่กดดันน้องสาวจนฆ่าตัวตายด้วยแม่โยงเก่งจริงๆซึ่งเมื่อแฟรงค์ได้ยินเนี่ยก็บอกต่อหน้าศาลไปนะครับว่าไดแอนอยากจะให้แมรี่เป็นเด็กธรรมดาอยากจะให้ใช้ชีวิตแบบปกติมีเพื่อนได้เล่นแล้วก็มีความสุขแต่ว่าทางด้านทนายเนี่ยก็กดดันแฟรงค์นะครับเรื่องที่เคยใช้ความรุนแรงและก็โยงถึงเรื่องแมรี่ที่เคยทำร้ายเด็กนักเรียนด้วยกันบนรถโรงเรียนด้วยซึ่งเป็นเหมือนการบ่งบอกว่าแมรี่ติดความรุนแรงมาจากแฟรงค์นั่นเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทนายทั้งสองฝ่ายก็แอบตกลงร่วมกันนอกศาลนะครับว่าควรจะหาครอบครัวอุปถัมภ์เพื่อเป็นคนกลางเลี้ยงดูแมรี่และแฟรงค์กับแม่ของแฟรงค์เนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ไปเยี่ยมได้เหมือนกันตอนแรกเนี่ยแฟรงค์ก็ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าทนายก็สารภาพไปนะครับว่าเราอาจจะแพ้และฝั่งแม่ของแฟรงค์ก็กลัวแพ้เหมือนกันแต่ถ้าปล่อยให้ศาลเป็นคนตัดสินความพร้อมของแม่แฟรงค์ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ศาลยึดเป็นเหตุผลที่จะสั่งให้แมรี่ไปอยู่กับแม่ของแฟรงค์ได้และนั่นก็จะเป็นผลเสียกับแฟรงค์อย่างแน่นอนซึ่งในวันต่อมาแฟรงก์ก็ได้ขอไปดูบ้านพ่อแม่อุปถัมภ์และก็ขอให้รับแมวตัวโปรดไปเลี้ยงด้วยเพราะว่าแมรี่รักมันมากแฟรงค์ได้พาแมรี่มาที่บ้านอุปถัมภ์นะครับแมรี่เนี่ยก็ร้องไห้โวยวายว่าอย่าทิ้งเธอไว้ที่นี่แฟรงค์นั้นก็พยายามบอกเหตุผลแต่ว่าแมรี่เนี่ยก็ไม่ฟังครับแมรี่เนี่ยร้องไห้เคาะประตูเรียกแฟรงค์ด้วยความโกรธและก็ความเสียใจจากนั้นในวันต่อมานะครับแฟรงค์ก็ได้ไปเยี่ยมแมรี่แต่พ่ออุปถัมภ์ก็ไม่ยอมให้เข้าพบครับโดยเขานั้นก็บอกนะครับว่าแมรี่ยังโกรธแฟรงค์อยู่แฟรงค์นั้นก็เลยแค่ฝากของขวัญไว้ให้แล้วก็กลับมานั่งเสียใจอยู่ที่บ้านจากนั้นคุณครูบอนนี่เนี่ยก็เห็นป้ายประกาศนะครับว่าหาคนรับเลี้ยงแมวตาบอดก็เลยจำได้ว่าเป็นเจ้าเฟร็ดแมวตัวโปรดของแมรี่คุณครูเนี่ยก็เลยโทรไปหาแฟรงค์แต่ว่าแฟรงค์เนี่ยก็ไม่รับสายนะครับคุณครูก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้แฟรงค์ดูพอแฟรงค์เห็นก็ได้รีบไปที่สถานรับดูแลสัตว์แล้วก็เจอกับเจ้าเฟร็ดที่กำลังจะถูกฉีดยาแฟรงค์ก็เลยถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าใครเป็นคนเอาแมวตัวนี้มาเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้แฟรงค์เนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าเป็นแม่ของเขานั่นเองที่เป็นคนสั่งการซึ่งต่อมานะครับแฟรงก์ก็ได้พาเจ้าเฟร็ดกลับมาที่บ้านแล้วก็เอากล่องเอกสารในตู้เก็บของไปหาแมรี่ที่บ้านอุปถัมภ์พร้อมกับโรเบอร์ต้าแล้วแฟรงค์เนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าครอบครัวอุปถัมภ์ปล่อยให้แม่ของแฟรงค์พาติวเตอร์มาติวหนังสือให้กับแมรี่ในห้องรับแขกทุกวันเลยนะครับและเมื่อแฟรงค์เข้าไปในห้องรับรองเขานั้นก็เห็นแมรี่กำลังทำโจทย์คณิตศาสตร์อยู่แฟรงค์ก็เลยเรียกให้แมรี่กลับบ้านแล้วก็หยิบเอกสารในกล่องที่ถือมาด้วยวางให้กับแม่ของแฟรงค์ดูนะครับแมรี่เนี่ยก็ยังโกรธแฟรงค์อยู่เธอนั้นก็เลยวิ่งหนีแฟรงค์กับแม่ของแฟรงค์เนี่ยก็เลยพยายามวิ่งตามแมรี่ออกไป แต่แม่ของแฟรงก์ก็ถูกโรเบอร์ต้าขัดขวางไว้ แล้วแม่ของแฟรงก์เนี่ยก็เห็นเอกสารที่อยู่บนโต๊ะ พอหยิบขึ้นมาดูก็รู้ได้ทันทีนะครับว่ามันคือต้นฉบับการแก้สมการนาเวียสโตกของไดแอนที่ทำสำเร็จแล้ว ส่วนแฟรงก์นั้นก็ตามไปขอโทษแมรี่ครับที่เขานั้นผิดสัญญาที่เคยให้ไว้กับแมรี่ว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอ แมรี่เนี่ยก็ร้องไห้เสียใจมาก แล้วก็บอกนะครับว่าเธอคิดถึงแฟรงค์และก็ฟ้องแฟรงค์ว่าพวกเขาเอาเฟร็ดไป แฟรงค์เนี่ยก็บอกนะครับว่าลุงพามันกลับมาแล้ว มันอยู่ที่บ้านแล้วในตอนนี้ แมรี่ก็ถามแฟรงค์กลับไปนะครับว่าทำไมต้องทิ้งเธอไว้ให้กับคนอื่น แฟรงค์นั้นก็ตอบไปนะครับว่าเพราะลุงคิดว่าไม่สมควรดูแลหนู แต่ลุงคิดผิด ถ้าแมรี่นิสัยดี ฉลาดมหัศจรรย์ขนาดนี้ แสดงว่าสิ่งที่ลุงทำถูกต้องแล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้กอดกันด้วยความคิดถึง จากนั้นแฟรงก์ก็ได้กลับมาที่ห้องรับรองอีกครั้งนะครับ แล้วก็บอกกับแม่แฟรงก์นะครับว่าจะเอาตัวแมรี่ไปเลี้ยงในแบบที่ไดแอนต้องการ แต่แม่ของแฟรงก์ก็เอาแต่พูดถึงต้นฉบับของการแก้สมการนะครับว่าถ้ามันสมบูรณ์จริงไดแอนคงตีพิมพ์ไปนานแล้ว แฟรงก์เนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าไดแอนสั่งเอาไว้ว่าให้ตีพิมพ์มันหลังจากที่ตายไปแล้ว โดยแฟรงก์เนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้กับแม่นะครับ โดยให้แม่เนี่ยเอาเอกสารไปตีพิมพ์เพื่อแลกกับการเลิกยุ่งกับแมรี่ แต่ถ้าเขาไม่รับข้อเสนอก็คงต้องรอให้แม่ตายก่อน ถึงจะให้ยอมตีพิมพ์สมการนาเวียสโตกที่ไดแอนทำสำเร็จ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ของแฟรงก์ก็ต้องเลือกชื่อเสียงครับ เธอนั้นยอมปล่อยให้แฟรงก์ดูแลตัวแมรี่ แต่เมื่อเปิดกล่องกระดาษ แล้วก็ได้เห็นกระดาษโน้ตที่ไดแอนใช้คำนวณ มันเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตาครับ แม่ของแฟรงก์เนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ แต่ถึงยังไงเนี่ยแม่ของแฟรงก์ก็ยังตัดสินใจ ตีพิมพ์โจทย์เวียนนาสโตกอยู่ดี จากนั้นเมื่อแฟรงก์กับแมรี่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ แฟรงก์ก็ได้ส่งแมรี่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย ตามระดับสติปัญญาของเธอ แต่ว่าหลังจากเลิกเรียนเนี่ยแฟรงก์ก็ได้พาแมรี่ไปเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกันครับที่โรงเรียนสำหรับเด็ก โดยมีครูบอนนี่คอยช่วยดูแลด้วยอีกคน แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สถาบันครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญกันมาเสมอเลยนะครับ การกดดันการบังคับ ในสมัยนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นแล้ว เราเนี่ยควรจะปล่อยให้ลูกๆได้ใช้ชีวิตตามแบบที่เขาถนัดนะครับ เพื่ออนาคตที่ดีและก็เพื่อความสุขของคนที่เรารักนั่นเอง มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ